ทำ9ข้อนี้แล้ว TikTok จะเปิดการมองเห็นให้กับช่องของคุณครับ แพลตฟอร์ม TikTok นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่เน้นการมีปฏิสัมพันธ์ หรือการมีส่วนร่วมกับผู้คนครับ ดังนั้นนะครับ TikTok จะมี AI ตรวจจับว่าช่องของเราเนี่ยเป็นแบบไหน เรามีปฏิสัมพันธ์ เรามีส่วนร่วมกับเพื่อนเพื่อนหรือเปล่า ถ้าเราเข้ามาแล้วดูคลิปและถ่ายฟีดไป TikTok จะ มองว่าเราเป็นบอทจะมองว่าเราเป็น AI ครับ ดังนั้นนะครับ เราควรจะมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ เพื่อให้ TikTok มองว่าเราเป็นช่องที่มีคนมาเล่นจริงๆ ช่องที่มีคนมาใช้งานจริงๆ ซึ่งวันนี้นะครับก็มี 9 ข้อที่ทำให้ TikTok ตรวจพบช่องของเราเนี่ยว่าเป็นผู้เล่นจริงๆครับ ข้อแรกนะครับก็คือการมีคอมเมนต์ครับ เราเข้าไปดูในช่องใครก็ตามครับ เราควรที่จะมีการคอมเมนต์นะครับ ให้กำลังใจเขาหรือมีปฏิสัมพันธ์แก่เขา เช่น ถ้าคลิปวิดีโอเขาดีก็อาจจะคอมเมนต์ว่าสุดยอดมากๆเลยครับ มีความรู้มากเลยเป็นต้นนะครับ ข้อ2นะครับ กดถูกใจครับ ข้อ 3 กดแชร์คลิปวิดีโอที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆของเราแชร์ให้เพื่อนของเราได้ดูครับ ข้อ 4 นะครับเซฟรายการโปรด ในกรณีที่คลิปนั้นเราคิดว่าเป็นประโยชน์ และเราต้องการที่จะเก็บไว้ดูเพื่อเตือนตัวเอง หรือเพื่อลอกเลียนแบบเขา เพื่อที่จะนำคลิปของเขาเนี่ย มาประยุกต์ดัดแปลงเพิ่มเติมใน แบบฉบับของเราครับ ข้อ 6 นะครับ ดูวนซ้ำๆหลายๆรอบ กรณีที่คลิปนั้นนะครับ เราคิดว่าเป็นประโยชน์แล้วเรายังไม่เข้าใจนะครับ ข้อ 7 นะครับ กดติดตามในช่องที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์ เช่นถ้าเราชอบการตลาดออนไลน์นะครับ ก็กดติดตามช่องผมไว้เลยโค้ชฟลุ๊คกิติคุณออนไลน์พารวยครับ ข้อ 8 นะครับ duet หรือการนำคลิปของเพื่อนเนี่ยมา duet คู่กันครับ ข้อสุดท้ายข้อที่ 9 คือการ stitch หรือการที่เราเนี่ย นำคลิปที่ดีของบางส่วน ของคนอื่นมาใส่ในวิดีโอของเราเป็นต้นครับ เพียงแค่เราทำ 9 ข้อนี้นะครับ TikTok ก็จะเปิดการมองเห็นให้กับช่องของคุณแล้วครับ ถ้า คุณอยากเริ่มต้นในการทำ 9 ข้อนี้ก็ทำที่ช่องผมครับ กดไลค์ กดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืม ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมติดตามช่องโค้ชฟลุ๊คกิติคุณออนไลน์พารวยครับ